ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะ
ลูกแคนท้า1-1กับหัวแคน ลูกแคนโทรศัพท์ตึงที่สุด
ลูกแคนแพ้ยับ 7-0 ดู อุ้ย เจ็บนะเจ็บนะ โอ้ยมาทางนี้เหรอ กลัวเปล่า
ไม่ได้กลัวหรอครับ เพียงซื้อหมวกมา
เอ้าเฮ้ย นี่ไงเรา เต็มหัวนะ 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 เฮ้ย กลัว กลัว
ได้แบบกระโดดวัดนะพี่ชาย
ได้ดีน้อง เอ้า2 เม็ดเองเหรอเฮ้ย งงนะ
ตอนแรกพี่ยังไม่ตาย
งงนะ2 เม็ดเองนะ <laughs> เออตัว โอ้กกับแตกกกับแตกกกับแตก
โดนหัวไป1 เมตรเราดี
นี่ไง นี่ไงอุ้ยอุ้ยได้บอจ้านะ
บอกว่าเล่นกระโดดวัดเลยหายตัวไปไหนเนี่ย
โดดวัดเหรอ โดดวัดเหรอไอ้น้อง เต็มเม็ด เต็มเม็ด ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีครับ อุ้ย เจ็บนะ เจ็บนะ
ไอ้ชิบพี่แยงขอที่ซ่อมก่อนหน่อยอ่ะ
ไม่มีครับ ไม่ได้ซื้อมาเลยครับ
พี่ยังไม่ซื้อมาให้น้องเลยอ่ะโอ๊ยทำไมจ่ายบอก
อุ้ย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  อุ้ย โอ้โห อุ้ย
พี่ยังไม่โกงกับ
อุ้ย โห
กินไอ้เหี้ยพี่ยัง
ก่อจะแตก ก่อจะแตก เฮ้ย ก่อจะแตก ก่อจะแตกจริง ก่อจะแตกจริง ตาย
ไม่โดน
หุย โอ้อัดตัวสังหาร โอ้ ไม่ไหวนะ
หัว
ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ เกียร์นลิ
มันมีติดหัวอยู่นี่ติดหัวอยู่นี่ติดหัวอยู่ พี่นอนตึงปะ
โอ้โห
เดี๋ยว
จะตาย โอ้ย ไม่ตาย อะไรวะ โอ้โห มาดิอะ มาดิมา มาดิมา อุ้ย ไอ้เหี้ย
บอกแล้วพี่แดง แนบไปหนึ่งสเต็ป
อุ้ย แล้วว่าขู่ สเต็ปขู่ โอ้ย โอ้โห อัดตัวอีกแก โอ้ สู้ไม่ไหววะ ถ้าอัดตัว
มันมีติดครับมันมีติดครับบอกก็หายบอกก็หาย
สู้ไม่ไหวนะถ้าอัดตัว อุ้ย
แบงค์อะไร แบงค์ช่วยอะไรพี่แบงค์ต่างคนต่างไอ้นี่บุ๊บลายอยู่พี่แบงค์อยาก ตัวเด็กแม่งด่า
กระสุนมันน้อยเอ้ยจะตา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 ยเฮ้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 ยอย่านะเฮ้ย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  มา
เดี๋ยววอดิ
หืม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 อุ้ย กลับไปแล้วกลับแล้ว
กูจะไม่กระโดด
เฮ้ย นี่ไม่กระโดดเหรอ ไม่กระโดดเหรอไอ้น้อง ไม่กระโดดเหรอครับน้อง
แบงค์เอาซองยาวผมเปล่า
ได้เลยอย่าอัดตัวดิ นี่ล่ะ โอ้ดูอ่ะโอ้โหดูยิงอ่ะดูยิงอ่ะเกินไปนะเกินไปนะ
เฮียแบงค์ติดไอ้วอลตัวเอง
นี่ไง
มากระโดดสับดีกว่า
โอ้โห เจ็บนะเจ็บนะ
ได้ช่วยเล่นอีกแก เล่นแบบสับเลย
อะไรครับ โอ้ยกดค้างโอ้โหดูเล่นนะโอ้ใครจะไปไหววะ โอ้โหมุดไม่ได้
พี่แบงค์ผมไม่ได้ใช้
นี่แล้วไอ้น้องมาดีมาดี
อัพเวลนะอันเอาไหมล่ะ
เออไม่เอาอ่ะ เซมันอัดตัวดิ นี่ไงไก่อะฮะ
เหี้ยพี่แบงค์ได้เสริม
เป่า แอมแอมแอม
ได้
แน่เราสแนปมันแน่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 ไอเด็กนี้มันชอบสแนป
เจ้า
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 แดงถึงนะแดงถึงนะฉันดีแดงถึงนะ